ราศีเมษค่ะ
ราศีเมษนะคะ สิ่งที่เด่นที่สุดคือ การโยกย้าย
เดี๋ยวก่อนอันนี้ฟังแล้วแบบตื่นเต้นค่ะโยกย้ายบ้านโยกย้ายเข้าหอ โยกย้ายที่ทำงานหรืออะไรคะอาจารย์
โยกย้ายเข้าหอมีด้วย โอ้โห
<laughs> ก็มีบางคนแต่งงานไง
MadamCeline <laughs> คือโยกย้ายที่เนี้ยมีเกณฑ์โยกย้ายบ้าน โยกย้ายที่อยู่อาศัย หรืออีกกรณีหนึ่งก็เดินทางไกล ไม่ได้เดินแค่เสาร์อาทิตย์ไปกลับไปอยู่สักวันวีคอะไรอย่างเงี้ย คืออยู่สักระยะหนึ่ง
ทั้งสองอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายบ้านหรือว่าเป็นการเดินทางไกลที่เราอยู่นานหน่อยเนี่ย
ดี
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดี
ดี
ดีอาจารย์บอกว่าดี ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเดินทางอาจจะเป็นไปเที่ยวกับคู่รักไหม
อันนี้ก็ไม่แน่เนาะ กุมภาพันธ์เนาะ
กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก
โอ้ไอเดียดี
ไอเดียดีไหมคะไอเดียดีไหมคะอย่างนี้เราชวนแฟนได้ไหมคะแฟนมีเกณฑ์จะแบบว่าอ๋อไปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไอเดียดี เพิ่งไปมาจะไปอีกแล้ว
อ๋อนั่นไม่ใช่เรื่องของหนูนี่ราศีอะไรคะเนี่ย <laughs> ราศีเมษโอเคค่ะ
<laughs> ส่วนอีกเรื่องนะคะที่เด่นคือการเงินจะมีเงินเข้ามาแบบว่าไอ้เงินที่คิดว่าจะไม่ได้แล้ว ได้ ไอ้เงินที่คิดว่าน่าจะต้องเสียไปแล้วกลับไม่เสีย
อืม
อีกกรณีหนึ่งคือสมมุติจะต้องเสีย100,000อาจจะต้องเสียแค่50,000สิ่งที่เราจะเสียไป อาจจะเสียน้อยกว่าที่เราคิดลดลง หรือสิ่งที่เราจะต้องเสียไปอาจจะไม่ต้องเสีย หรือบางคนอาจจะได้เงินที่ไม่เคยคิดมาก่อน เป็นเงินเซอร์ไพรส์
ฟลุก
ใช่
ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพที่เห็นไม่มีอะไรค่ะที่น่าเป็นห่วง มีแค่ระบบทางเดินหายใจ ถ้าคนที่เป็นโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะ ราศีนี้ส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ ก็ให้พกยาติดตัวไป ถ้าเดินทางไปไหน เพราะว่าอาจจะต้องใช้มันอะไรเงี้ย
อืม
ก็คืออาจจะมีโรคประจำตัวเก่าๆกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่
คือถึงจะไม่ได้เป็นภูมิแพ้ เป็นโรคประจำตัวอื่นก็มีโอกาสกลับมา แต่คนที่เป็นภูมิแพ้จะเด่นหน่อย
PM 2.5 ด้วยแหละอาจารย์
เนาะ
อาจารย์อันไม่ดีมากเลยอากาศอะน่ากลัวมาก
ไม่กล้าออกไปไหนเลยอะ คือกลัวแบบ แต่เข้าใจนะ คนทำงานไม่ไปก็ไม่ได้
ไม่ไปไม่ได้อะแล้วตอนกลางวันจะออกมากินข้าวยังไงก็ต้องเดินดุ่มๆไปอะ
จริงจริงค่ะจริง
ต้องใส่แมสนะคะจริงๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของสุขภาพแล้วเรื่องของการงานการเงิน
การงานที่เห็นจะมีการติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างแดน
อืมก็นี่แหละเดินทางหรือเปล่า
ไม่แน่เนาะ
เออ
ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่ต่างลัทธิต่างศาสนา
ค่ะ
แล้วก็จะมีเกณฑ์การเจรจาที่เป็นไปได้ด้วยดี
ความรักอาจารย์เราเดินทางต่างประเทศเราต้องเจอคู่แท้ของเราในต่างประเทศบ้างมีไหมคะ
ความรักนะคะ เห็นภาพว่า อะไรที่ค้างคากันอยู่ หรือถ้ามีปัญหากับแฟนก็จะยืดเยื้อนิดนึง
การถอนหายใจก่อนที่จะพูดเมื่อสักครู่นั้นถ้าหนูเป็นราศีนี้หนูเป็นลมแล้วที่บ้าน
คาราคาซัง
โอเค
ไม่เคลียร์ค้างคาใจ
เศร้าอ่ะ
แต่ถ้าคนที่เป็นคนโสด ใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจค่ะ
ยังเนาะเดือนนี้ก็ยังไปก่อน
ก็ Lucky in Love ไม่ได้ก็ Lucky in Game
อินเกมไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ในวันวาเลนไทน์คุณก็ห้ามเศร้าคุณก็ต้องออก
ได้เงินแทนสดชื่น
ได้เงินแทนเดินฉีกเงินในห้างสรรพสินค้าต่างๆไปก็คือช้อปปิ้งให้ตัวเรา happy
เหมือนเรา
ใช่ไหมคะ เหมือนเรา <laughs> เดินฉีกเงินบ่อยมากโอ้ยค่ะนะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันค่ะสำหรับทุกคนที่เกิดในราศีเมษนะคะเดือนนี้ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณเยอะแต่ว่าเรื่องความรักอาจจะต้องอดทนอีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวเดือนหน้ากลับมาจะเป็นยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะคะ ราศีพฤษภค่ะ
ราศีนี้ MadamCeline ต้องกรี๊ด
ทำไมคะ
ราศีนี้นะคะ มีเกณฑ์จะพบรักใหม่
โอ๊ยดีใจด้วย
เห็นไหม เห็นไหม
ดีใจด้วยเลยค่ะเดี๋ยวงานต้องเจาะก่อนสำหรับคนที่เป็นโสดก็คืออาจจะเป็นโสดมานานแล้วก็ไม่เจอใครถูกใจสักทีเดือนนี้อาจจะได้เจอใครที่ถูกใจแล้ว
จะเป็นการพบที่ไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยเราต้องออกไปในที่ที่ไม่ได้ตั้งใจเยอะๆค่ะ
จะมีคนมาชอบ หรือมีคนอื่นมาแนะนำให้รู้จัก คือไม่ได้ตั้งใจว่าไปจีบกันโดยตรงอะ ถ้าคนที่เป็นคนโสดนะคะ จะมีคนมาชอบ แต่การที่มาชอบเนี่ย บางทีอะจะไม่ได้เข้ามาคนเดียว เข้ามา1คน 2คน 3คน หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณน่ะจะไปปิ๊งหรือชอบคนที่เด็กกว่า
ทำไมละเอียดจังเลยอาจารย์
เพราะว่าเห็นชัดเลยว่าคนที่เป็นคนโสดราศีเนี้ยจะมีเกณฑ์รักเด็ก มีเกณฑ์เด็กเข้ามา
เด็กเข้ามา
คล้ายๆราศีคุณเลยเนาะ
ยุง
ถ้ายังไงเราลุ้นให้เขาเจอก่อน 14 กุมภาเนาะ
14 กุมภาพันธ์คุณจะได้มีเดทแล้วค่ะถูกต้องไหมคะเลิศมากอ่ะอันนี้คือคนโสดแล้วคนที่ไม่โสดล่ะคะ
คนไม่โสดอย่างที่บอกนะคะ ก็คือว่าจะเจอคนที่มาชอบ แต่อาจจะไม่ใช่คนเดียว หรือคนที่ดูปิ๊งปังกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มีดวงว่าจะไปปิ๊งคนที่อายุน้อยเด็ก
แล้วอย่างนี้เราจะมีปัญหากับคนที่เราแบบดีกันอยู่แล้วไหมคะคนรักของเราไหมคะ
เรายังไม่ได้เลือกนี่
แต่เราก็ไม่ควรคุยกับคนอื่นป่ะถ้าเรามีแฟนแล้วอะ
ไม่ได้มีแฟน แต่คือคนที่ไม่โสด
ไม่โสดกับมีแฟนคือเหมือนกันค่ะอาจารย์
ก็กรณีที่ว่าจะมีคนเข้ามาแล้วก็เป็นเด็กนะคะ แล้วส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ก็คือว่าไม่ได้เลิกกับแฟนแต่
แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราจะมีความกระชุ่มกระชวยจาก
ชายจากเด็ก
คนที่มีเกณฑ์เด็กกว่าเข้ามา
ใช่
เราก็อย่าวอกแวกถ้าเรารักของเราความรักการงานไปแล้วแล้วอะไรต่อคะ
สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับระบบกระดูกไขข้อต่างๆอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุหกล้มมอไซค์ให้ระวังมีเกณฑ์ล้มมอเตอร์ไซค์ชนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้รุนแรงมากมายนะคะหรือว่าอาจจะมีมอไซค์มาเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกณฑ์ของมอเตอร์ไซค์เด่นมากถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์ระวังนิดนึง
สุขภาพ เรื่องของการงานกับการเงินบ้างค่ะ
การงานกับการเงินของราศีพฤษภการงานตอนนี้ยังนิ่งค่ะสิ่งที่คุยไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ว่าอันนี้จะได้ไหมอันนี้จะทำงานใหม่ๆยังนิ่งยังไม่ได้คำตอบคำตอบที่คุณรอคอยที่เขานัดไว้ว่าจะให้คำตอบคุณก็ยังเลื่อนยังไม่ได้รับคำตอบอะไรการเงินนะคะคุณจะต้องเสียเงินก้อนซื้อของอะไรบางอย่างที่แบบ
เครื่องฟอกอากาศเอยอะไรเอยอย่างนี้ไหมคะ
ได้ไม่ใช่ชิ้นใหญ่ๆแบบที่ดินบ้านรถขนาดนั้นไม่ถึงเสียเงินจากความยินยอม
ไม่ใช่ ราศีพฤษภค่ะก็มีหลายอย่างที่เราจะต้องระวังนะคะแล้วก็มีหลายอย่างที่ทำให้เรากระชุ่มกระชวยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วก็เอาไปเป็นไกด์ของตัวเองแล้วกันนะคะมีอะไรตรงบ้างไม่ตรงบ้างถ้ามีเด็กเข้ามาชื่นชอบคุณช่วยมาเขียนคอมเมนต์ด้วยค่ะอยากทราบจริงๆว่า รู้สึกยังไง ราศีเมถุนค่ะเป็นราศีที่อยู่กลางปี
ราศีใครเอ่ย
ราศีคริส
มี ดวงที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ
ดีใจมาก
ดีไม่ดียังไม่รู้เลย
อ๋อขอโทษค่ะ
ใหม่ๆเช่นขยับขยายงาน งานใหม่หรืองานเก่าแล้วต่อยอดที่คาราคาซังอยู่ที่ไม่ได้คำตอบจะได้คำตอบ
ดีใจมากเลยอยากทำโปรเจกต์นี้มาก
แล้วก็ เป็นคำตอบที่ ไปในทางที่ดีแต่ข้อระวังก็คือเวลาทุกอย่างจะบีบคุณมากคุณจะต้องรีบเร่งปั่นสุดฤทธิ์สำหรับการงานคือบางเดือนงานคุณอาจจะเยอะกว่านี้เดือนนี้ไม่ได้เยอะมากแต่เป็นงานที่คุณต้องปั่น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 ซึ่งคุณต้องเร่งกับเวลาทุกอย่าง
แต่เราทำได้ค่ะคนราศีมิถุนคือแบบสู้เราทำได้
พลังเยอะ
ในเมื่อมันมาแล้วต่อให้เวลามันบีบนิดนึงเป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้คริสด้วยส่วนเรื่องการเงินล่ะคะ
เงินเข้าอาจจะน้อยหน่อยเงินออกอาจจะเยอะแต่เงินออกเนี่ยออกเพราะเอาไปต่อยอดเอาไปเพิ่มอะไรบางอย่างส่วนใหญ่เงินที่ออกจะออกเกี่ยวกับการงานส่วนเงินที่เข้าจะเป็นข้อตกลงมากกว่าเช่น sign contract เซ็นสัญญาหรือว่าจ้างหรืออะไรแต่เรายังไม่ได้มาเป็นตัวเงินเช่นเข้ามาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์1ตัวเซ็นสัญญาปุ๊บแต่จ่ายเงินธันวาอะไรเงี้ย
ประมาณนี้ไหมคะ ใช่จ่ายเงินธันวาแต่เราต้องทำงานไปก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะ
จ่ายเงินธันวาเลยเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนี่เพิ่งเดือนกุมภาเอง
<laughs> ความรู้สึกช้าเรื่องนี้
เอาสักกลางปีก็ได้นะคะอันนี้คือเรื่องการงานการเงินละต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพจะไม่มีอะไรมากค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจะเป็นพวกผิวหนังค่ะผื่นคันตามตัวหรือจะมีอะไรที่เกี่ยวกับแบบแมลงมากัดแมลงมาต่อยมาอะไรให้รู้สึกว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับผิวหนังเช่นบวมเป็นแผลเป็นตุ่มเป็นอะไรพวกนี้ค่ะตามผิวหนังจะเกิดขึ้นถ้าใครเกิดมิถุนเนี่ย100คน70คนเป็นแน่นอน
มันผื่น อ่ะเรื่องความรักค่ะ
ส่วนเรื่องความรัก ก็จะเป็นพ่อแง่แม่งอน <laughs> หายใจดังไปไหม ทั้งมีคู่และไม่มีคู่เลยนะ อันเนี้ยคนไม่มีคู่แต่จีบจีบกันอยู่ที่ยังไม่ตกลงปรงใจอ่ะ ก็จะขัดหูขัดตาเรา พูดอะไรก็ไม่เข้าหู งอนกันไปงอนกันมา แต่แป๊บเดียวก็ดีกัน จะเรื่องไม่เป็นเรื่องจุกจิก ส่วนเรื่องคนที่ยังไม่มีคู่
คนที่โสด
คนโสด ถ้าคุณไปปิ๊งใครหรือชอบใคร อกหัก
อกหักให้หยุดไว้ก่อน
พยายามยับยั้งชั่งใจตัวเองอย่าไปปิ๊งใครเดือนนี้
คือปิ๊งได้แหละแต่ว่าแบบเราไม่ต้องไปใส่ตัวเราเข้าไปเยอะไหมจะได้ไม่เจ็บเราก็ชื่นชมเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งออกตัวเดือนนี้ อาจจะเล็งคนนี้ไว้ อุ้ยเดี๋ยวค่อยจีบเดือนหน้า
โอเคเดี๋ยวเดือนหน้ามาฟังใหม่โอเคค่ะนี่ก็คือราศีเมถุนนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ